มีหมู่บ้าน
ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราชาวสาบงสองบ่ายสาขาวิชาการเงิน
อันนี้บ้านเดียว น้องงาน
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
ลูกชายอยู่ ต
จะมา
รงนี้
สัมภาษณ์คุณลุงในสวนเศรษฐกิจพอเพียง
อยู่ที่ดิน
ที่ ตำบลโคราชอำเภอสูงเนินนะคะ
อยู่
ต่อไปเราจะไป ถามคุณลุงกันเลยค่ะว่าพื้นที่แห่งนี้ คุณลุงเริ่มจากยังไงถึงจะเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีการใช้แนวคิดอะไรนะคะที่จะฟื้นฟูนะคะตำบลที่เหมือนกับว่ามีการแห้งแล้งนะคะไม่มีการมีการพัฒนาเข้ามาถึงใน
มา
ค่ะ
หมู่บ้านแห่งนี้นะคะก็เราจะมาถามกันว่าเขามีการทำแบบไหนใช้แนวคิดอะไรของใครเนี่ยมาฟื้นฟูของพื้นที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราไปสอบถามท่านเลยค่ะ
ไปเลยกันเลยค่ะ ก่อนที่คุณลุงจะมาทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยค่ะ คุณลุงทำอะไรมาก่อนคะ
อ๋อเมื่อก่อนลุงทำงานอยู่รักษาความปลอดภัยของอากัน
อ๋อ
สมัยสงครามเวียดนาม
ค่ะ
อยู่ที่ดอนเมือง
ค่ะ
ค่ะ
นครพนม
ค่ะ
อุดร ลำพองและโคราช
ค่ะ
พอดีแต่ได้เกษียณออกจากนั้นมาก็มาอยู่ที่มหิดล
ค่ะ
อ๋อค่ะ
มาอยู่มหิดล21 ปี 7 เดือน 5 วัน มาอยู่ที่นั่น
เป็นยามรักษาการ
รักษาความปลอดภัยหน่วยรักษาความปลอดภัยอยู่ที่นั่น
ค่ะ
แล้วก็ก่อนจะเกษียณออกมานี่ก็ได้วางแผนครอบครัวไว้ก่อนว่าถ้าเราออกไปแล้วเราจะทำยังไงนะจะมีเงินใช้ก็เลยซื้อที่ดินแปลงนี้ซื้อที่ดินที่ดินแปลงนี้เป็นของตายายเขาแบ่งให้ลูกๆลูกเขาก็แบ่งขายเขาขายให้หมด
อืม ค่ะ
แก้วค่ะ
เลยทั้งหมดนี้ เขาไปอยู่ที่ดอนเมือง
ค่ะ
ลุงก็ทำไร่นาสวนผสมของบาทเจ้าอยู่หัวนี่
อืม
ใช้สาร
อืม
เขาเรียกว่าอะไรปลอดสารพิษอะนะ
ค่ะ
เราไม่ใช่สารเคมีถ้าสารเคมีเนี่ยหนึ่งเราอยู่ที่ใกล้ลำตะคอง น้ำจะไหลลำตะคอง
อืม
ชาวบ้านก็จะรับสารใช่ไหมตาเลยใช้ชีวิตทรีย์ ถ้าเป็นชีวภาพใช้ทุกวันใส่ส้มใส่มะนาวใส่อะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ
แล้วคุณลุง
ซื้อที่ไหนมาขายตอนนี้
คิดยังไงที่เอาแนวพระราชดำริ
ประมาณ15 ปีก็รู้สึกว่าได้ผลดี
อืม
15 ปี
15 ปีก็เกษียณมาตอนนี้75 74
74 ปี โอ
74 60 ออกมาแล้วนะ14
้
ปี
60 เกษียณ
ค่ะ
60ก็วางแผนก่อน3 ปีออกมาก็ได้เก็บขายเลย
โอเคค่ะ
วางแผนตรงนี้
อ่ะ ค่ะ
แล้วทั้งหมดมีกี่ไร่คะ
ทั้งหมด8 ไร่ คือดินแปลงทุกแปลงทุกอย่างที่เขาจะแบ่งสังตายายก็จะแบ่งให้น้องลูกๆนะ
อืม
เป็นน้องยายน้องยาย
แล้วคุณลุงมีการแบ่งสัดส่วนในการปลู
แบ่งแล้วแบ่ง
กยังไงคะ
คือ ต้นไม้เราปลูกทุกชนิดนี่นะคำว่าปลูกทุกชนิดเนี่ยมันก็สับกันอันนี้บ้างอันนี้บ้างทำไมถึงปลูกแบบนั้น
โอ้แบตมืด
ถ้าเราปลูกอย่างเดียวอย่างส้มอย่างเดียวเนี่ย ถ้าหน้าส้มเราก็ได้ขาย
ค่ะ
เนี่ยไอ้นี่ไม่ใช่หน้าส้มแล้วก็ได้ขายอันนี้ขายอันนี้ก็ได้ไปอย่างมะพร้าวนี่นะมันจะออกทลายแล้ว หนึ่งทลายใช่ไหมหนึ่งทลายอย่างน้อยยังได้กัน100 กว่าบาท ได้มันทุกเดือนมะพร้าวต้นหนึ่งจะออกทุก เดือน
อืม
แต่ตาจะเอาไปส่งตลาดนะ
อืม
อืม
ขายตลาดนะทุกครั้ง
ค่ะ
รายได้คุณตามียังไงเหรอคะต่อเดือน
ก็เดือนหนึ่งประมาณสัก ตัวจะเดือนเป็น4-5 พัน
อืมก็พออยู่ได้เนาะคะ
อยู่ได้ ก็พออยู่ได้
อ่ะพออยู่ได้
ค่ะ
ดู
แบบหนึ่งส่วน
ลำละเอียดหนึ่งส่วน
ลำละเอียดหนึ่งส่วน
แล้วมูลสัตว์ขี้วัวก็ได้ขี้ไก่ก็ได้หนึ่งส่วน
มูลสัตว์ค่ะขี้วัวก็ได้ขี้ไก่ก็ได้ผสมอยู่ในนี้ใช่ไหมคะลุง
มาผสมในนี้
อ๋อ
ผสมแล้วเอาน้ำหมักตัวนั้น
เอาน้ำหมักตัวที่เราพูดถึงกันเมื่อกี้นี้
เอามาราด ความชื้นของมันเนี่ยนะ มันจะได้50เขาเรียกอะไร50อะไร ความชื้นของมัน 50%
ความชื้นต้องได้ 50%นะ
องศาหรือเปล่าลุง
จ้า
คะ
อันนี้มันเย็นแล้วเนี่ยใช้ได้เลย
ใช้ได้แล้ว ปุ๋ยหมักตรงนี้ใช้ได้แล้วค่ะ
เพราะมันเย็น
เพราะมันเย็นแล้ว
แล้ว ก่อนหมักครั้งแรกนะพอหมักปั๊บไปเอาไข่ไปอย่างนี้ไข่จะสูงเมื่อวานมีนักเรียนพวกเราโทรมาถาม ก็เลยไม่ได้บอกว่า มีตะแกบมีลำฮะ จะมาราดแล้วอีกอย่างหนึ่งครับคือมูลสัตว์ไม่ได้ใส่
กล้องเขาบ่ให้ผ่านเลยนะ
ไม่รู้ว่าไข่โทรมาหรือไม่รู้
ไม่ได้ใส่มูลสัตว์
ค่ะ
มันต้องใส่มูลสัตว์ด้วยขี้วัวก็ได้ขี้ไก่ก็ได้
อ๋อ
อย่างส่วนมัน
ค่ะ
เราไปใส่ส้มใส่อะไรตัวอะไรดูใบใบไม้
อ๋อ
แล้วอีกตัวหนึ่งนั่นพอดอสองนี่ก็หมักด้วยขี้ไอ้มะละกอ
มะละกอ
มานี้ตรงนี้มาตรงนี้ อันนี้ขี้ปลาปลาดุกนั่นเนี่ย
ปลา เป็นเครื่องในหรือเปล่าคะพวกไส้
ทั้งตัวเลยเพราะว่า
พุง
อ๋อ
แม่ค้าเขาซื้อปลามาขายพอดีไปขายไม่ทันมันตาย
อ๋อ
ลุงหนอนนี่ไปใส่เบ็ดอย่างดีเลย
โอ้อย่างดีเดี๋ยวกินอย่างดีเลยใช้ได้เลยสุดยอดเลย
น่าเอาขึ้นรถเลยเนี่ย
แล้วตัวนี้
อันนี้มะม่วงเหรอลุง
ไอ้สารพัด
สารพัด
เลย ตัวนี้คือ
คือ
สารไล่แมลง
การไล่แมลงสาร
สารไล่แมลงสารไล่แมลง สารไล่แมลงหมักด้วยไอ้นี้
ตัวนี้นะคะก็คือสารไล่แมลง
สารแมลง
สารไล่แมลงลุงหมักเองเลยนะคะ
หมักเอง
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมของมันมีตะไคร้หอมบอระเพ็ด
ตะไคร้หอมบะระเพ็ด
หนอนไตยากเกลือหัวด้วนเกลือหัวด้วน ตะเภา หัวข่า ยาฉุน
ปริมาณที่เท่าๆกันหรือเปล่า
ก็คือ ข้างบนเนี่ยได้น้ำหนัก40 โลเหมือนกัน
อ๋อ
แล้วมาหมัก
คือรวมให้ได้40 โลแล้วหมัก
น้ำหนักของมันได้40 โลแล้วพอดสองหนึ่งซองใส่น้ำ10
ค่ะ
ลิตรใส่ไป แล้วก่อนจะเอาไปใช้เนี่ย เราใช้เหล้าขาว หนึ่งหยด
หนึ่งหยดหนึ่งหยดเท่านั้นค่ะ
น้ำส้ม น้ำส้มสายชู หนึ่งหยดใส่ลงไปคนๆแล้วก็อันนี้ หนึ่งช้อนแกงต่อ ผสมน้ำอีก20 ลิตร
หนึ่งช้อนแกง
อันนี้ ไม่ได้ อันนี้คือ หมักด้วยมะละกอ
ค่ะ
ฟักทอง
ค่ะ
กล้วยน้ำว้า
ค่ะ
หมักไว้เดี๋ยวก็ผสมหนึ่งซองกากน้ำตาลเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ฉีดพ่นทำให้ติดลูกดกลูกสวย
ค่ะ
เนี่ยตัวนี้ คือว่าไม่ออกลูกออกแล้วเอาน้ำหมักตัวนี้
ลูกดกลูก
ห
ออกลูกดก
นึ่งช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตรฉีดพ่นพอดีสามตัว
ค่ะ
ไอตัวนี้คืออะไร ไอตัวนี้ไม่ใช่ไหปลาร้าเนาะ
ไหซ่อนเงินยาย
<laughs> อันนี้คือ ขุยมะพร้าวที่เขาทำกันขาย เราเอามาหมักน้ำไว้ หมักน้ำไว้ เอาไปใส่ถุงไปเพาะชำกิ่งตอนขาย
อ๋อ อ๋อค่ะ
ตาจะขายถูก
ค่ะตาขายถูกกว่าที่อื่นเลยเนาะ
ถูกมากเลยอย่างของในสวนนี่ก็ถูกมากเลย
โอเคค่ะ
คืออยากให้เขาบริโภคของเราและปลอดสารพิษด้วย
ค่ะ
อย่างนั้น ที่เราเข้ามานู่นคือตำบลบุญที่เหล็ก คนละตำบล เรามาอยู่ ยายก็อีมา
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้ว50 ปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา จะรวมใจเข้ามา จะมีเพียงสัญญาในหัวใจ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อยังงดงาม จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบสานและติดตาม จากรอยที่พ่อตั้งใจเมื่อเราจะเทไป จากหัวใจ เมื่อเราจะเทไป ให้ต้นไม้ของพ่อ ยังงดงาม